เรามาทำเค้กใบเตยกันต่อเลยค่ะ พลอยใช้ไข่แดงนะคะเบอร์สอง สี่ฟอง น้ำตาลทรายค่ะ สี่สิบ กรัม พอน้ำตาลละลายแบบนี้แล้วนะคะ ใส่น้ำมันรำข้าวค่ะ ห้าสิบ กรัม กะทิค่ะ สี่สิบ กรัม น้ำเปล่าค่ะ สามสิบ กรัม และผงใบเตย ห้า กรัมค่ะ พลอยทิ้งพิกัดผงใบเตยให้นะคะในคอมเมนต์ ผงใบเตยละลายง่าย ทั้งสีและกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กัน พอผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่แป้งเค้กค่ะ หนึ่งร้อย กรัม ผงฟูค่ะ หนึ่ง ช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันจนหมดเม็ดแป้งเลย ใช้ไข่ขาวนะคะ สี่ฟองค่ะ ใส่ cream of tartar ลงไปค่ะ ครึ่งช้อนชา จากนั้นนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ห้าสิบ กรัม แบ่งใส่ สองถึงสาม รอบนะคะ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆค่ะ จนได้ยอดอ่อนแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปผสมกับส่วนแรกที่เราพักไว้ค่ะ แบ่งใส่นะคะ ประมาณ สองถึงสาม รอบ ตะล่อมทุกอย่างให้เข้ากันจนไม่มีสีขาวๆเลยนะคะ ทำอย่างเบามือแต่ต้องรวดเร็วค่ะ เราก็จะเช็คทุกอย่างนะคะว่าเข้ากันดีแล้วหรือยัง พอได้แบบนี้แล้ว เราไปเตรียมอบกันต่อค่ะ วันนี้นะคะพลอยใช้ถาดขนาด แปดคูณแปด สูง สอง นิ้วค่ะ